สวัสดีค่ะ วันนี้เรามา อ่านไพ่ความรักของชาวราศี มิถุนนะคะ ลัคนามิถุนท่านที่เกิดระหว่าง วันที่ 16 มิถุนายนถึง 15 กรกฎาคมนะคะ ความรักชาวมิถุนเป็นอย่างไรบ้าง ในเดือนกันยายนนะคะ ความรักชาวมิถุนเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ความรักชาวมิถุนนะคะ ท่านที่เกิดระหว่างที่ 16 มิถุนายนถึง 15 กรกฎาคมนะคะ ชุดแรกนะคะ ความรู้สึกของชาวมิถุนนะคะ ตอนนี้มีไพ่ 8 ดาบนะคะ มีไพ่ 7 เหรียญ ไพ่ 9 ถ้วย 10 ดาบนะคะ 4 เหรียญ 7 ดาบ พลังงานไพ่ ราชินีถ้วยนะคะ แล้วก็ทำรันค่ะ 2 เหรียญ ค่ะ แล้วก็ไพ่ 10 ไม้เท้า พลังงานมิถุนนะคะ ในเดือนกันยายนความรักนะคะ เป็นอย่างไรบ้าง 6 เหรียญ นะคะ ไพ่ 6 เหรียญ ไพ่สเตรน นะคะ แล้วก็ไพ่ 1 ถ้วย พลังงานความรักมิถุนนะคะ มีไพ่ 6 ดาบ 8 ดาบ เป็นไพ่เมนหลัก แล้วก็ไพ่ 7 เหรียญ นะคะ 7 เหรียญ แล้วก็ 2 เหรียญ ความสัมพันธ์นะคะ ชาว มิถุนอาจกำลังคบ คุยกันอยู่ หรือกำลังคุยกันอยู่ในช่วงนี้เป็นอย่างไรบ้างนะคะ ก็เหมือนเราอาจจะกำลังประคับประคองความสัมพันธ์นี้ไปก่อนนะคะ ค่อยคุยกันไป นะคะ อย่าเพิ่งตัดสินใจเร็วอะไรนะคะ เหมือนกับความสุขที่คุณตั้งใจคาดหวังเอาไว้อะ มันเหมือนกับความสัมพันธ์นี้คุณคิดว่าน่าจะชัดเจนขึ้น หรือว่าน่าจะดีขึ้น 2 เหรียญการสื่อสารการเจรจาคุยกันมาเนิ่นนานเนาะ แต่สถานการณ์ก็ยังไม่ เด่นชัดนะคะ ความรักยังไม่เด่นชัด 9 ถ้วยนะคะ ความสุขที่คุณ วาดหวังไว้ แต่ก็มันเหมือนมีอะไรมารัดหรือทำให้คุณกดดันนะคะ ทำให้คุณกดดันในความสัมพันธ์นี้ มี7ดาบเข้ามาด้วยนะคะทำให้ราชินี ถ้วยแล้วก็ไพ่10ไม้เท้า ไพ่7ดาบ นะคะไพ่7ดาบ มันเหมือนกับ มิถุนนะคะบางท่าน เราอาจจะคุยกับเขาเนี่ยการเจรจาได้คุยกับเขาเนี่ย นะเหมือนเราได้คุยกับเขาแล้วมันเหมือนเขาอาจจะ ห่างเราไป นะคะบางทีก็อยากจะเข้าไปคุยอยากจะเข้าไปสานความสัมพันธ์นะคะแต่ว่า7ดาบก็เหมือนกับเขาคุยกับเราแล้วก็หายไปบ้างหรือนานทีเข้ามาคุยแล้วก็หายไปอ่ะชาวมิถุนอาจจะเจอแบบนี้ในบางท่านนะคะเข้ามาคุยแล้วก็จากไปคุยแล้วก็ไม่ชัดเจนนะเจรจาคุยกับเราอย่างนี้แหละ นะคะ เข้ามาคุยกับเราแต่ก็หายไปนะคะเกิดความกดดันมันล่าช้าเหลือเกินความสัมพันธ์มันไม่ชัดเจนนะคะ7เหรียญเนาะค่อยเป็นค่อยไปนะคะทั้งที่เรารู้สึกมีความรู้สึกที่ดีกับเขานะเพราะมีไพ่9ถ้วย นะคะไพ่9ถ้วยเป็นไพ่ของความสุขไพ่ของความคาดหวังนะคะไพ่ของความรู้สึกว่าเรารู้สึกยินดีนะกับการที่เราได้คุยหรือว่าได้รู้จักเนาะกับเขาคนนั้นนะคะอันนี้คือความรู้สึกของมิถุนแต่ว่าเรารอมานานแล้วความสัมพันธ์นี้ไม่ชัดเจนสักทีนะคะ พยายามประคับประคองความสัมพันธ์นี้มานานราชินีเหรียญราชินีถ้วยนะคะก็รักษาความสัมพันธ์อย่างนี้มานานแล้วล่ะแต่นะมันก็ยิ่งเข้าใกล้เขาก็ยิ่งห่างหายหรือว่านานทีเขาจะ เข้ามาติดต่อเราหรือว่าบางทีเราก็รอเขาเกื้อหรือเปล่าอะไรอย่างนี้เนาะเกิดความกดดันให้กับตัวเองคุณกำลังคิดพิจารณาให้กับตัวเองนะคะ นี่แหละนะ ดังนั้นช่วงนี้นะความรักของมิถุนเนี่ยอาจจะต้องใจเย็นๆไปก่อนนะคะอย่าเพิ่งเร่งรีบอย่าเพิ่งแบบว่าต้องการให้ความสัมพันธ์นั้นชัดเจนหรือเป็นไปได้เร็วที่สุดนั้นมันอาจจะเป็นไปได้ยากหรือมันยังไม่ใช่เวลานี้เท่าไหร่นะคะดังนั้นความรักของคุณมิถุนนะยังค่อยประคับประคองหรือคุยคุยก็คุยกันไปก่อนนะสถานะแค่คนคุยกันไปก่อนนะคะยังไม่ชัดเจน นะถามถึงความรู้สึกของเขาเรามาดูกันนะคะ4ถ้วยนะเหมือนความสัมพันธ์นี้มันเหมือนเขาต้องการความที่จะ เขายัง ไม่สามารถที่จะให้คำตอบกับเราได้เร็วในเวลานี้4ถ้วยค่อยเป็นค่อยไปนะคะค่อยเป็นค่อยไปทำร้านเวลาเนาะค่อยศึกษากันไปเขายังอาจจะมีตัวเลือกเข้ามาเลือกอยู่ด้วยนะคะมีคนหยิบยื่นความสัมพันธ์ดีๆให้เขามากมายเลยแต่ว่านะ2ถ้วยเนี่ยรอเวลาอย่างเดียวเลยนะคะเขาก็อาจจะรอเวลาแต่ตอนนี้เขายังอาจจะยังไม่พร้อมนะคะอาจจะยังไม่พร้อมหรือเขาอาจจะเคยเจ็บมาแล้วเคยเสียใจมาแล้วนะคะดังนั้นทำให้เขายังไม่สามารถเลือกใครได้ในช่วงเวลานี้นะคะยังไม่สามารถเลือกใครได้ในเวลานี้หรือที่จะชัดเจนกับเรามากขึ้นแต่ขอเวลาให้กับเขานะคะดังนั้นไม่ได้หมายความว่าเขาไม่ได้ชอบเราหรือว่าเขา จะเดินจากเราไปเขายังมีความรู้สึกดีๆให้กับเราแต่บางครั้งเวลานะคะมันอาจจะ บางครั้งเขาอาจจะขอเวลานะคะในความสัมพันธ์นี้มากกว่าค่อยเป็นค่อยไปดีกว่านี่นะคะ ถามว่าเขารู้สึกอย่างไร6เหรียญค่ะ Strength แล้วก็1ถ้วยเนี่ยเขาก็มีใจให้กับเราอยู่ไม่ใช่ว่าไม่มีเลยนะเพียงแต่บางทีเนี่ยเขากำลังดูชั่งใจดูไปก่อนนะคะ Strength ดูกันไปก่อนคบหากันไปก่อน1ถ้วยก็กำลังเลือกสรรนะคะกำลังคัดสรรกำลังหาอยู่ในสิ่งที่เขาแบบว่า เขาก็อยากจะมีความรักที่ดีเช่นเดียวกันแต่เขาอาจจะต้องรอเวลานะคะ Strength คือพยายามนะที่จะรักษาความสัมพันธ์ไปก่อนนะคะแต่ยังไม่สามารถเลือกหรือตัดสินใจอะไรได้นะคะเขาขอเวลาแต่เขารู้สึกดีกับเราเนาะดังนั้นเราอย่าไปกดดันตัวเองจนบางครั้งนะจนกดดันตัวเองแบบต้องการความชัดเจนให้เร็วสุดท้ายแล้วเนี่ยผลสุดท้ายมันอาจจะทำให้เราต้องแบบตัดสินใจเร็วเลิกรากันไปเลยไม่ต้องเสียเวลาอะไรอย่างงี้นะบางทีมันอย่างความรักมันก็ไม่ใช่ปุ๊บปั๊บหรือบางทีมันต้องใช้เวลามันก็อาจจะ เห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกันเข้าอกเข้าใจกันใช้เวลาในการ คบหาจะดีกว่านะคะเพราะอาจจะเป็นไปได้ว่าเขาคนนั้นของคุณเขาอาจจะเคยเจ็บมาแล้วเคยเสียใจมาแล้วนะคะดังนั้นขอเวลาสักหน่อยให้กับเขาจะดีกว่านะทั้งหมดนะคะสำหรับความรักของมิถุนที่กำลังรอหรือกำลังคบคุยกันอยู่ตอนนี้นะไพ่ของความสุขมันเกิดขึ้นแล้วไพ่ของความ สิ่งดีความรักที่สมบูรณ์แต่มันต้องค่อยเป็นค่อยไปรอเวลานะคะถ้าหากคนที่กำลังคบกันอยู่ตอนนี้เนาะดังนั้นต้องใช้เวลาค่อยเป็นค่อยไปเช่นเดียวกันนะคะคบคุยกันอยู่แต่ว่าอาจจะยังไม่ชัดเจนนะคะหรือว่า ยังไม่ลงตัวในการแต่งงานหรือว่า อยู่ด้วยกันอะไรอย่างนี้เนาะที่แบบว่า ต้องการความ อาจจะคบกันมานานแล้วอะแต่ไม่ลงเอยกันสักทีอะเนี่ยแหละ นะคะคุณมีเกณฑ์ที่จะคบหรือว่าได้อยู่ด้วยกันอยู่แล้วแต่ว่ามันอาจจะต้องรอเวลาเท่านั้นเองนะคะบางทีด้วยเหตุผลอีกฝ่ายหนึ่งซึ่งเขาอาจจะขอให้มัน พร้อมมากกว่านี้ก็ได้นะคะก็ไว้เป็นแนวทางในเดือนกันยาสำหรับมิถุนนะคะที่กำลังรอใครสักคนนะคะรอเขาคนนั้นเนาะในการตัดสินใจบางทีเขาอาจจะมีเหตุผลของเขาอยู่ดังนั้นการคบหาเป็นสิ่งที่ อาจจะต้องเปิดใจซึ่งกันและกัน เนี่ยจะเป็นสิ่งที่ดีของมิถุนนะคะในช่วงเวลานี้ก็ลองพิจารณานะคะ ต่อไปเราไปดูชุดที่2ค่ะ ชุดที่2นะคะชาวมิถุน ที่กำลังคบคุยอยู่ตอนนี้อาจจะมีปัญหากันบ้างหรือตอนนี้เราอยากรู้ว่าเขาเป็นอย่างไรเขา ตอนนี้เขาเป็นอย่างไรบ้างนะคะเขา อาจจะเกิดจากที่ ความ ที่มิถุนอยากจะรู้เอาง่ายๆนะคะ อาจจะสถานะแค่คนคุยสถานะคนคบคุยอยู่หรือว่าสถานะโสดหรือตอนนี้คุณกำลังมีปัญหากันและกันดังนั้นเรามาดูพลังงานของไพ่นะคะว่าคนที่คุณ คิดถึงอยู่ตอนนี้เขาคิดอย่างไรนะคะ สำหรับคนของชาวมิถุน นะคะ 12ไพ่เหมือนเดิมนะคะไพ่แบ่งเป็น2ชุดด้านล่างคือเขาคนนั้นนะคะด้านล่างคือชาวมิถุนด้านบนคือเขาคนนั้นของชาวมิถุนตอนนี้สถานะของคุณอาจจะเป็นสถานะที่กำลัง คบคุยกันอยู่หรือว่าคุยกันอยู่หรือว่าคนโสดหรือว่า เราอยากรู้ว่าเขาคนนี้ของคุณนั้นตอนนี้เกิด ความรู้สึกมีปัญหาก็ได้นะคะใน บางคู่ที่กำลังมีปัญหาเขาตอนนี้เขาคิดอย่างไรพลังงานนะคะของไพ่ช่วยบอกให้กับชาวมิถุนนะคะเป็นพลังงานของจักรวาลไว้เป็นแนวทางให้กับชาวมิถุนนะคะ ด้านล่างนั้นเป็นชาวมิถุน ไพ่8เหรียญไพ่เอ็มเพรสนะคะ8เหรียญนะคะ คุณค่อนข้างเปิดใจค่อนข้างที่จะ คุณค่อนข้างเปิดใจค่อนข้างที่จะเหมือนกับ รักษาความสัมพันธ์นี้ไว้ นะอันนี้อาจจะเป็นสถานะที่กำลังคบคุยอยู่หรือคุยกันมานานแล้วนะคะเหมือนคุณเปิดใจให้กับเขา คุณเปิดใจ นะคะในความสัมพันธ์ แล้วก็คบกันมานานแล้วล่ะ นะ แต่คุณกำลังมีความสงสัยนะคะหรือว่าบางครั้งคุณก็มีความรู้สึกว่าการคบหากันมานานมันก็เหมือนกับ หกไม้เท้า นะคะมันน่าจะได้รับชัยชนะหรือว่าความสัมพันธ์นี้น่าจะชัดเจนหรือสถานะนี้น่าจะดีขึ้นกว่าเดิมหรือบางครั้งก็รู้สึก นะมันน่าจะ ชัยชนะมันน่าจะดีขึ้น คุณคิด นะคะคุณพยายามคิดว่ามันน่าจะดีขึ้นมันน่าจะ มันน่าจะ พัฒนาความสัมพันธ์ถ้าสถานะแค่คนคุย ก็จะชัดเจนขึ้น คุณคิดแต่คุณก็ไม่สามารถที่จะทำอะไรได้ นะเหมือนกับว่าคุณก็คบๆดูกันไปก่อนแต่คุณก็พยายามรอเวลาที่จะทำให้ความรักความสัมพันธ์ของคุณนั้นนะคะพัฒนาขึ้น โดยที่คบหากันมานานคุณพยายามเปิดใจกว้าง Empress นะเป็นไพ่ของการเปิดใจเป็นไพ่ของพลังงานที่ให้โอกาสซึ่งกันและกันคุณมีพลังงานนี้อยู่นะคะแต่นะวันเวลาผ่านไปไพ่ของคุณนั้นนะคะ9ไม้เท้า เวลาคุณคบกันมานานมากเลยด้วยเป็น Emperor คุณเริ่มเห็นความรู้สึกว่าเอ๊ะมันน่าจะชัดเจนแล้วหรือว่ามันน่าจะพัฒนาแต่ทำไมมันยังอยู่ที่เดิมความสัมพันธ์นี้ มันออกมาแล้วมันยังเหมือนเดิมอยู่หรือเปล่า นะคะ นะคุณพยายามเร่งนะมันเหมือนกับว่าชาวมิถุนพยายามเร่ง นะคะ พยายามเร่งหรือพยายามที่จะ ควรที่จะรอเวลามานานแล้วหรือเปล่า นะคะหรือว่ามันน่าจะพัฒนาแล้วหรือเปล่า หรือว่ายังอยู่ที่เดิมเนี่ยความรู้สึก แต่สำหรับเขา เขามีไพ่3ดาบแล้วก็ไพ่2ไม้เท้านะคะการเจรจาสื่อสาร3ดาบทำไมไพ่ของเขาถึงมี3ดาบเรามาดูต่อค่ะ4เหรียญ3ถ้วยเนี่ยพลังงานของเขามีทั้งบวกและลบนะคะ3ถ้วยคือความสุข4เหรียญก็เหมือนกับว่าเขาเหมือนมีความสุขแต่เขาเป็นคนลักษณะเป็นคนที่ไม่กล้าไหมไม่กล้าแสดงหรือว่าเป็นคนที่มีความระหวาดระแวงหรือยังไม่ชัดเจนกับอะไรหรือเปล่า ทำให้เขารู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ เขายังต้องการค้นหา เขากำลังต้องการค้นหาอะไรบางอย่างอยู่หรือเปล่าหรือว่าเขาต้องการที่จะ บอกอะไรเรานะคะเรามาดูต่อ เนี่ยไพ่เขามี Chariot แล้วก็ไพ่8ถ้วยเหมือนความสุขที่เขาอยู่ตอนนี้มันไกล นะคะมันไกลกับความ เหมือนเขากำลังต่อสู้เหมือนความสุขของเขาที่มีอยู่มันไกลไปเขาไม่สามารถที่จะคว้าได้ และเขาก็พยายามที่จะต่อสู้เกิดจากอะไรนะคะเกิดจากอะไรปัญหารอบตัวเขาหรือเปล่าหรือสภาพรอบตัวของเขาหรือเขาต้องการมีความสุขกับคุณจริงๆค่ะ ชาวมิถุนคนที่คุณกำลังคบคุยอยู่ตอนนี้นะคะเขาก็มีเจตนาดีหรือว่ามีความรู้สึกดีๆกับคุณเช่นเดียวกันแต่ของเขามีทั้ง4เหรียญแล้วก็3ดาบมันเหมือนความรักของเขาอยู่ห่างไปมากเลยนะคะแล้วก็มีไพ่8ถ้วยเข้ามาเขาเดินจากเราไปเขาพยายามต่อสู้เขาพยายามหาช่องทางในทางที่ออกมานะคะเขาพยายามหาช่องทางที่จะหาคำตอบให้ตัวเองดังนั้นเหมือนกับเขากำลังต้องการหาอะไรบางอย่าง เราไปดูต่อนะคะว่าความสัมพันธ์เนี้ยจะไปต่อได้หรือไม่ นะคะเราไปดูต่อนะคะว่าความสัมพันธ์นี้จะไปต่อได้หรือไม่ ไพ่ Empress ขึ้นมานะคะไพ่ Empress ขึ้นมาแล้วก็ไพ่ ราชาถ้วยนะราชาเหรียญไพ่ราชินีดาบค่ะ ไพ่อัศวิน ไพ่ The Moon ชาวมิถุนบางท่านนะคะอาจเจอเหตุการณ์รักแทรกรักซ้อนเข้ามาด้วยนะคะ รักแทรกรักซ้อนเข้ามาด้วย3ดาบ3ถ้วยนะคะ4เหรียญไม่กล้าตัดสินใจ2ไม้เท้านะคะแล้วก็เหมือนกับไม่สามารถเลือกใครได้อันนี้สำหรับในบางท่านในบางคู่ แต่ว่าถ้าเป็นคู่ที่ไม่ได้มีบุคคลที่3ก็เหมือนกับว่าเขากำลัง ขาดหายอะไรบางอย่างเขากำลังค้นหาอะไรบางอย่างนะคะ Empress ราชาเหรียญราชินีดาบนะคะอัศวินไม้เท้าแล้วก็ The Moon นะเหมือนเขากำลังต่อสู้กำลังพยายามหาอะไรบางอย่างนี่แหละแล้วความรักของคุณจะไปต่อได้หรือไม่ขอไพ่เพิ่มค่ะ นะคะ7ถ้วยนะคะ7ถ้วยมีอะไรบางอย่างที่ซ่อนอยู่ Judgment อัศวินถ้วยค่ะ The Tower Justice มีไพ่ Justice เข้ามานะคะไพ่ Justice ก็คือไพ่ ของความถูกต้อง แปลว่ามิถุนบางคู่มีรักแทรกรักซ้อนเกิดขึ้นนะคะดังนั้นมันจะไปต่อได้ยากถ้าคุณจะถามว่าเขาจะ อย่างไรต่อในความสัมพันธ์แน่นอนนะคะเขา มันมีบางสิ่งบางอย่างที่เขาอยากจะมาหาคุณแต่ถ้าเป็นรักแทรกรักซ้อนหรือเขามีเจ้าของอยู่แล้วแน่นอน Justice ตัวนี้คือความถูกต้องเขาคนนั้นของชาวมิถุนนะคะยังมีความรู้สึกถึงความถูกต้อง ดังนั้นการที่เขาจะกลับมาหรือการที่เขาจะเข้ามาหาเรามากกว่านี้คงไปได้ยากนะคะคงไปได้ยากแต่ถ้าเป็นคนโสดค่ะคนโสดหรือคนกำลังคบคุยอยู่ตอนนี้นะคะอาจจะเกิดจาก มีคำตอบบางอย่างหรือมีเหตุผลบางอย่างที่ทำให้เขาไม่สามารถมาหาคุณได้ด้วยเหตุผลอะไรนะคะมีไพ่7ถ้วย Judgment แล้วก็ อัศวินถ้วย เกิดจากว่า The Tower นะคะเขาก็อยากมาหาคุณแต่ด้วยเหตุผลอะไรนะคะอยู่ไกลกันนะคะหรือว่าสภาพแวดล้อมรอบตัวของเขายังไม่เอื้อกับเขานะคะหรือว่าเขาต้องการที่จะความมั่นคงมากกว่านี้เขาพยายามกระตือรือร้นนะคะเพื่อที่สร้างฐานะสร้างความมั่นคงให้กับตัวเองที่พร้อมที่จะนะคะสร้างความสัมพันธ์ที่ดีให้กับคุณเหมือนกับว่าเขาอยากจะดูแลตัวเองมากกว่าเพื่อที่จะทำให้ตัวเองเนี่ยมีความมั่นคงแล้วก็ได้มาคบหากับคุณคือเขาอยากจะสร้างความมั่นคงให้กับตัวเองก่อนนั่นคือความถูกต้อง นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะในความรู้สึกของเขาคนนั้นที่กำลังคบคุยอยู่เขาอยากที่จะสร้างตัวเองเพื่อที่จะ ต้องการความมั่นคงก่อนที่จะสานความสัมพันธ์เขาจะเน้นในเรื่องของงานเงินมากกว่านั่นเองนะคะงั้นต้องรอเวลาไปก่อนสำหรับคนที่กำลังคบคุยกันอยู่หรือกำลังดูใจกันอยู่นะคะแต่สำหรับรักแรกรักซ้อนรักสามเศร้าแน่นอนนะคะเขาค่อนข้างที่จะยังยึดถึงความถูกต้องนะคะจะติดเข้ามาคือความถูกต้องเขาอาจจะรักคนของเขาอยู่และก็เขามีความรับผิดชอบดังนั้นจะสานต่อไปคงไปได้ยากก็เอาไว้เป็นแนวทางนะคะสำหรับความรักมิถุนนะใจเขาใจเรานะคะ ต่อไปค่ะเราไปต่อ นะไปต่อนะคะ คนโสดค่ะคนโสดเดือนกันยาคนโสดเดือนกันยาชาวมิถุนเป็นอย่างไรบ้างคะ เราไปดูนะขออภัยนะคะเราไปดู คนโสดค่ะคนโสดมิถุนนะคะคนโสดมิถุนเดือนกันยาเป็นอย่างไรบ้างความรักโดดเด่นขึ้นมาบ้างไหม ไพ่9ดาบ ไพ่ของคนโสดนะคะไพ่ออกมาวันนี้นะไพ่ออกมาวันนี้นะคะคนโสดค่ะโดดเด่นเรื่องความรักหรือไม่นะคะมีไพ่3ดาบอยู่ตำแหน่งข้างบนเป็นไพ่หลักเป็นไพ่9ดาบ นะคนโสดให้ระวังเรื่องของ คนเข้ามานะคะเป็นไพ่ราชาถ้วยแล้วก็9เหรียญ ให้ระมัดระวังนะคะคนมีคู่เข้ามาเกี่ยวข้องทำให้เจอปัญหา3ดาบรักแทรกรักซ้อนรักสามเศร้า แล้วก็คุณก็จะเกิดปัญหาให้กับตัวเองนะคะเป็นไพ่9ดาบนะคะทำให้คุณไม่หลับไม่นอนนะมาคุ้นคิดแต่เรื่อง นะคะมาคุ้นคิดแต่เรื่องของเขาคนนั้นทำให้นี่แหละนะคะความเจ็บความเสียใจความเจ็บปวดเกิดขึ้นดังนั้นให้ระวังคนมีคู่เข้ามาเกี่ยวข้องควรที่จะมุ่งไปข้างหน้าควรที่จะ เน้นไปเรื่องของงานเงินนะคะในช่วงเวลานี้นะอย่าโดดเด่นเท่าไหร่นะกับความรักนะคะเพราะว่ามี1ดาบแล้วก็ The Moon แน่นอนถ้าคุณมี ความเกี่ยวข้องกับคนที่เขามีคู่อยู่แล้วแน่นอนนะคะความเสียใจ1ดาบ The Moon เนี่ยมันจะทำให้เกิดผลให้กับคุณแน่นอน นะคะทำให้คุณ อาจจะเกิดความทุกข์ใจแน่นอน นะคะไพ่ Chariot ไพ่3ถ้วยแล้วก็ไพ่8ไม้เท้านะตอนนี้ก็ต้องมุ่งเน้นในเรื่องของงานนะคะในเรื่องของเงินเรื่องของงานประจำจะโดดเด่นดีที่สุดนะคะคุณมุ่งเน้นในเรื่องของงานจะโดดเด่นดีที่สุดนะแล้วจะดีขึ้นแน่นอนหรือบางท่านอาจจะไปเจอเพื่อนความรักรอบตัวนะคะมีคนแอบชอบแอบมองเราอยู่แต่เราอาจจะไม่ได้สนใจเขาเลยเขาแอบมองเรามานานแล้วก็ได้ดังนั้นความรักเนี่ยก็จะเกิดขึ้นจากคนรอบข้างนะคะเป็นความรักที่ดีคุณจะประสบความสำเร็จหรือมีเพื่อนแนะนำนะคะแต่ถ้ามีชายหรือหญิงนะคะที่มีคู่อยู่แล้วเข้ามาเกี่ยวข้องชาวมิถุนคนโสดนะสิ่งที่คุณจะได้คือ3ดาบนะคะมันจะทำให้คุณไม่หลับไม่นอนเนาะคิดนั่นคิดนี่แล้วก็คิดคุณคิดแต่เรื่องของ ความทุกข์ใจนะคะงั้นพยายามหลีกห่างถอยออกมาจะดีที่สุดรักตัวเองให้มากๆนะชาวมิถุนนะคะ ต่อไปค่ะไพ่ Empress ขออภัยค่ะไพ่ Emperor ไพ่ Devil นี่แหละพลังงานของ Devil เข้ามานะคะแล้วก็ไพ่ Temperance เนาะนะพยายามเข้มแข็งพยายาม ชนะใจตัวเองนะ Devil นะคะเป็นพลังงานดำหรือเป็นพลังงานของความมืดมนนะพยายามนะคะเข้มแข็งเข้าไว้ Temperance รอเวลานะคะเวลาจะทำให้พิสูจน์ทุกอย่างเวลาจะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างดีขึ้นและจะทำให้ชีวิตของคุณดีขึ้นขอให้คุณเข้มแข็งกับสิ่งที่มาเย้ายวนหรือว่ามีสิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกว่านะมันเหมือนกับเข้าไปแล้วเนี่ยมันจะเกิดความวุ่นวายให้กับชีวิตของเราพยายามใจแข็งพยายามอยู่ในความถูกต้องจะดีที่สุดในช่วงนี้นะมิถุนนะคะมิถุนพลังงานของ Devil เข้ามานะมาคุมทำให้เรารู้สึกว่าคุณต้องระมัดระวังด้วยนะกับพลังงานอะไรบางอย่างที่มันจะเกิดความเดือดร้อนให้กับคุณนะคะดังนั้นใจเย็นๆกับการเลือกคู่กับการ หาคู่นะหรือใจเย็นๆกับการตัดสินใจอะไรไปก่อนนะมันจะมีผลกับเราเป็นอย่างไรก็ลองพิจารณานะคะพลังงานของคุณค่อนข้างที่จะ คุณสามารถที่จะเลือกได้ระหว่างเนี่ยนะพลังงานดีและพลังงานของความเสียใจพลังงานของความ เศร้าใจ The Moon นะคะชาวราศีมีนนะ Devil มังกรเมษนะคะ กรกฎนะ ต่อไปขอไพ่เพิ่มอีกนิดนะคะ มีอะไรอีกไหมที่จะบอกคนโสดค่ะเรื่องของการเงินไพ่ไม่ขึ้นนะแต่ขึ้นของเรื่องงานเงินแต่ว่าเหมือนกับคุณมีอะไรที่คุณทำอยู่แล้วหรือน่าสนใจกว่านี้นะคะนั่นแหละลองเอาไปทำลองไปคิดหาวิธีหาเงินหาทองในช่วงเวลานี้จะดีกว่าเนาะขอไพ่1ใบค่ะ นะ5ดาบ5ดาบเข้ามาคืออะไรขออีก2ใบ1ถ้วย The Tower อย่าตัดสินใจอะไรเร็วไปนะคะอย่าตัดสินใจอะไรเร็วไปนะเป็นการเตือนนะคะของชาวคนโสดตัดสินใจนะคะเรื่องของเพื่อนร่วมงานเป็นการตัดสินใจอะไรนะ1ถ้วยเนี่ยคุณพยายามที่จะ รอเวลาใจเย็นดีที่สุดนะคะกับ กับการเลือกคู่นะคะกับความรักของคุณก็ได้นะในช่วงเวลานี้นะคะอย่าตัดสินใจเร็วว่าเราดีที่สุดหรือว่าเราเลือกดีแล้วนะถ้าเดวิลเข้ามาโอกาสที่จะทำให้คุณผิดหวังก็มีสูงเหมือนกันนะเป็นการตัดสินใจที่อาจจะผิดพลาดได้นะคะหนึ่งถ้วยคือความถูกความสุขความ สิ่งดีๆที่กำลังมาหาคุณแต่คุณต้อง นะอย่าใจร้อนนะอย่าคิดว่าตัวเอง แต่ถูกแล้วอะไรอย่างนี้นะคะก็ในการตัดสินใจในช่วงเวลานี้ก็ใจเย็นเข้าไว้นะคะมิถุนน่าจะเป็นแนวทางที่ดีสำหรับคุณเอาไว้พิจารณานะคะ ต่อไปเราไปต่อค่ะ เราไปต่อนะคะชุด วันนี้ที่แม่หมออัดคลิปนะคะเป็นวันที่19ของเดือนสิงหาคม ชาวมิถุน นะคะชาวมิถุน ไพ่ชุดที่4เนี่ย เป็นพลังงานของ ไพ่นำโชคแม่หมอกำลังคิดอยู่ <laughs> ช้านิดนึงนะคะเป็นพลังงานของไพ่นำโชคไพ่นำโชคนะคะช่วยบอกชาวมิถุนนะคะว่า พลังงานที่ดีๆนะคะเลขนำโชคเป็นเลขอะไรนะคะ เลขนำโชคเป็นเลขอะไรนะคะเรามาดูหน้าไพ่กัน เลขนำโชคเป็นเลขอะไร ไพ่ทำแรน ไพ่นำโชคนะคะเผื่อเอาไว้เป็นแนวทางสำหรับชาวมิถุนราชาไม้เท้า ไพ่นำโชคนะคะ8 8ถ้วย8มานะคะ8มานะคะชาวมิถุนคนชาวมิถุนนะคะเดือนกันยายนไพ่นำโชค8มานะคะ8มา8เหรียญ8เหรียญนะ8มาจริงๆ88แล้วนะ88แล้วนะคะ88แทมแรน ราชินีไม้เท้าโอเคเป็นพลังงานไพ่นะคะที่บอกพลังงานเลขเป็นเลข88นะคะ88เบิ้ลหรือ8เดียวนะคะแทมแรนเวลาราชาไม้เท้า ราชินีไม้เท้านำโชคให้กับท่านนะคะนำโชคให้กับท่านสำหรับบางท่านที่กำลังเนาะ เอาไว้เป็นแนวทางเพราะตัวเลขนี้อาจจะอยู่พลังงานรอบตัวท่านหรือฝันหรือตัวเลขทะเบียนบ้านทะเบียนรถนะคะเขาจะนำโชคมาให้กับท่านนะไพ่นำโชคนะคะให้กับชาวมิถุนเดือนกันยายนนี้88นะคะ8ก็ได้8ตัวเดียวเดี๋ยวเราไปหาต่อไปดูราศีอื่นต่อเผื่อมีคู่นะคะหรือว่า8ของเราอยู่พลังงานรอบตัวก็เอาไว้เป็นแนวทางเนาะก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมเป็นกำลังใจให้กับแม่หมอมาโดยตลอดเนาะสำหรับไพ่เสี่ยงโชคนี้ก็ไว้เป็นอาจจะเป็นน้ำจิ้มหรือว่าเป็นอะไรที่พลังงานที่ดีๆนะคะเผื่อให้กับชาวมิถุนทุกท่านเพื่อที่เราอาจจะได้มีบุญสัมพันธ์หรือว่าโชคลาภวาสนาต่อกันนะคะก็ขอให้ท่านโชคดีทุกท่านทุกคนขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะโอกาสหน้าเราพบกันใหม่สวัสดีค่ะ